ครับทุกท่านวันนี้รับแจ้งจากลูกค้านะครับว่า มีรถหัวเทียนขาดครึ่งนะหัวเทียนขาดครึ่งอยู่กลางป่านะครับอยู่ในไร่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือนะครับไปทำการ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เรายังไม่รู้ว่าเขาขันขาดคา หรือว่าเป็นเฉพาะไอตัวปลายเกลียวมันขาดนะครับ เหมือนที่เราเจอบ่อยๆนะ วันนี้ออกนอกพื้นที่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับไขควงกับบล็อกนะครับไขควงกับบล็อก นะมีหัวเทียนนะครับ มีตัวถอนเกลียวซ้ายนะครับ มีลูกบล็อก นะครับเบอร์ 8 เบอร์ 10 เผื่อไว้นะครับ เบอร์ 12 นะครับเผื่อได้ถอดชุดสีนะครับ มันเป็นเวฟร้อยนะครับ ก็มีคีมล็อก แล้วก็ค้อนด้วยนะครับ มีข้อต่อนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ไปประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับทุกท่านนะ โอ้โห ทุกท่านสภาพทางนะครับ ถ้าเป็นกลางค่ำกลางคืนมีกิ่งไม้หักเนี่ยหล่นตุ๊บนี่มีจอดรถวิ่งแหละครับ ทุกท่านนะเจอสภาพทางแบบนี้ป่ากลางป่าแบบนี้ไม่มีบ้านคนนะแต่ว่ามีเสาไฟเข้าไปอยู่นะครับ ทุกท่านนะอ้าวนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะเข้าไปดูรถให้ลูกค้า แต่เราไม่รู้ว่าจะได้จ้างรถไถลากรถเราออกมาหรือเปล่านะทุกท่านครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าหนทางเข้าไปใน ไร่ยางไร่มันนะครับ แล้วก็ไร่อินทผลัมนะครับไร่ปาล์มนะครับ มันจะเข้าไปยากลำบากนะอ้าวนะครับ เรามาสรุปงานกันนะครับ ก็คือหัวเทียน ขับมาดีๆนะครับ หัวเทียนมันหลุดขาดออกแล้วมันไม่มีกำลังอัดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ อันนี้มันเกิดขึ้นได้กับหัวเทียนทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์หลักๆ ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะครับ หรือว่าเจอก็เจอน้อยนะครับ ทุกท่านไอเราก็คิดว่าไอ้เกลียวตรงนี้มันหลุดออกนะครับ เกลียวตรงนี้มันขาดเพราะว่ามันขาดอยู่บ่อยนะ อันนี้นะครับที่เจอวันนี้ก็คือมันขาดออกแบบนี้ นะครับ ทีนี้พอมันขาดออกแบบนี้นะครับ ปัญหาเกิดแล้วนะครับ ดีนะครับ เราก็คิดวางแผนเตรียมตัวเตรียมการไว้นะครับ เพราะว่าเราไปนอกพื้นที่นะครับนี่ นะครับ ถ้าไม่มีไอ้ตัวตอกเกลียวซ้ายนะครับ งานเข้าเลยนะครับ ทุกท่านนะ เราก็ใช้ไอ้ตัวด้ามตอกเกลียวซ้ายนะครับ ในการคายนะครับ เอาเกลียวหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่า มันอยู่ในพื้นที่กลางทางแล้วดูเหมือนว่าฝนมันจะตกนะครับ เราก็นะครับได้เพียงแค่นะครับ กลับมาสรุปงานสรุปอาการให้เฉยๆเพราะว่า ในช่วงที่เราเข้าไปในป่านะครับ ฝนมันตกแล้วก็ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ เราก็ถ่ายเอาแค่นี้นะครับ ก็สรุปงานให้ได้ว่านะครับปัญหาที่เกิดนะครับ มันเกิดมาจากหัวเทียนเป็นแบบนี้ขับมาดีๆวูบดับไม่มีกำลังอัดนะครับ ทุกท่านขาดแบบนี้เลยนะครับ ดีนะที่เราเอาตัวตอกเกลียวซ้ายไปด้วยนะครับ กับคีมล็อกเนี่ยไหนล่ะคีมล็อกนี่ นะครับเปลี่ยนหัวเทียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยลูกค้ากลับขับกลับถึงบ้านนะครับ โอ้โหดูสภาพนะครับ ไม่อยากจะพูดถึงเลยสภาพรถ <laughs> ขี้ดินขี้โคลนเต็มเลยนะครับสภาพนี้เลยนะครับ คลิปนี้จบเท่านี้ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ